อิติปิโส ภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสดัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง บุทโธ ภควาติ
බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි. ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි. සංඝං සරණං ගච්ඡාමි. ဒ ුතියම්පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි. ဒ ුතියම්පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි. ဒ ුතියම්පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි. තතියම්පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි. තතියම්පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි. තතියම්පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි.
บอกว่าพระบรมสารีริกธาตุถึงจะเหลือแม้เท่าเมล็ดผักกาดก็เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นของเราจริงๆแล้วในยุคนี้นะเป็นยุคที่ ถ้าสำหรับผู้ที่ใคร่จะค้าบุญเนี่ยนะก็มีให้ทำเยอะแยะ เขาบอกว่าโดยที่สุดแม้แต่ยกมือเนี่ย10 นิ้วเนี่ยนะประชุม10 นิ้ว ทัศนะขะสโมทานเนี่ยนะ นะขะแปลว่าเล็บใช่ไหมทัศะแปลว่า10ประชุม10นิ้วทั้ง10เนี่ยนะ ขึ้นมาเป็นรูปดอกบัวแล้วเนี่ยเอาดอกบัวนี้แหละทำเป็นพุทธบูชาเนี่ยนะ ถ้าลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกก็กราบใช่ไหมเบญจังคประดิษฐ์อัฏฐังคประดิษฐ์เป็นต้นเนี่ยนะก็กราบมีจิตอ่อนน้อมเคารพคารวะด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ เคารพด้วยกายก็นับตั้งแต่ยกมือการกราบการไหว้เนี่ยนะ ถ้าเคารพด้วยวาจาก็ด้วยการทำไง สรรเสริญอรหันตคุณเป็นต้นนะสรรเสริญอรหันตคุณว่าพระองค์มีคุณเช่นนี้เช่นนี้นะเคารพด้วยใจก็คือน้อมจิตด้วยความเคารพนะอันนั้นแหละเรียกว่าบูชาด้วยกายวาจาใจ มหากุศลอันนั้นก็ หาประมาณไม่ได้นะไม่มีใครไปนับได้ว่าบุญอันนั้นเนี่ย มีเท่าไหร่ พระเจ้าอาชาติศัตรูนะ พอพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานเนี่ย ท่านฉลองเจดีย์เนี่ยฉลองพระธาตุเนี่ยมากทำพุทธบูชาเนี่ยมากเหลือเกินทีนี้มีประชาชนบางกลุ่มเนี่ยนะเดือดร้อนนะพวกตนีทั้งหลายก็เดือดร้อนใจ พอแกเดือดร้อนใจมากๆเข้าทำไง พอเดือดร้อนใจก็โวยวาย โวยวายแล้วตายไปเกิดเป็นเปรตเยอะเนี่ยนะ ทีนี้ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็แนะอุบายให้รีบ ยุติในการบูชาเดี๋ยวคนจะตกมาอบายมากกว่านั้นอีกเหมือนกัน เพราะหากว่าใครที่คัดค้านหรือห้ามปรามการทำพุทธบูชาเป็นต้นเนี่ยมีโทษมาก มันใครไปเคยบอกว่าไปห้ามคนอื่นสวดมนต์เนี่ยเดือดร้อนแน่นะห้ามใครว่าสวดอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะถ้าใครไปห้ามไว้เนี่ยมีโทษมากนะ แต่ก็ขนาดนั้นยังมีคนแค่ว่ากระแนะกระแหนถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลยนะ ก็บอกสวดมนต์ไปทำไมแบบนั้นอรหังเนี่ยนะกราบไหว้ไปทำไมสวดไปทำไมมีประโยชน์ยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะก็มีลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ผมมาบางทีก็ยังชอบไทยทำไทยๆบอกว่าไม่เชื่อก็ยับยับลบหลู่กันแล้วกันเหมือนกัน
คุณวา จาตโนคุณัง ผู้มีความดี จงรักษาความดีของตนไว้ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเก่ากัน เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์กรรมใหม่ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อทำอะไร คำตอบที่ได้เกิดมาเพื่อทำคุณความดี เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตคุ้มค่า เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อสร้างเมตตาไมตรี เกิดมาทำไม เกิดมาแล้วทั้งที เกิดมาเพื่อทำความดี ก่อเกิดประโยชน์ล้ำคุณค่า อธิษฐานจิตขอให้คิดพูดทำดีมั่น อธิษฐานจิตขอให้ชีวันห่างไกลชั่วช้า อธิษฐานจิตให้มีกัลยาณมิตรคู่ชีวา อธิษฐานจิตอีกคราให้ใช้ปัญญาสร้างเสริมความดี เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อมีสัมมาทิฏฐิ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อริเริ่มเติมความดี เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อรักอภัยไมตรี เกิดมาชาตินี้ขอทำความดี ที่แท้จริง